รายงานผลการดำเนินงานโครงการโรงเรียนต้นแบบลูกเสือ ปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด กองลูกเสือโรงเรียนชุมชนบ้านเมืองหงส์ องค์ประกอบที่ หนึ่ง ด้านผู้บริหารโรงเรียน หนึ่ง การพัฒนาตนเองให้มีคุณวุฒิทางลูกเสือ หนึ่งจุดหนึ่ง คุณวุฒิทางลูกเสือ ผู้บริหารผ่านการฝึกอบรมลูกเสือทุกประเภท ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง เอ ที ซี สำรอง เอ ที ซี สามัญ ที่จังหวัดหนองคาย เอ ที ซี วิสามัญ ที่จังหวัดยโสธร เอ ที ซี สามัญรุ่นใหญ่ เอ ที ซี ระดับผู้นำ ผู้ช่วยผู้ให้การฝึกอบรม ที่จังหวัดร้อยเอ็ด ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า หัวหน้าผู้ให้การฝึกอบรม ที่จังหวัดชลบุรี ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง อบรมวิชาการบุกเบิก ที่จังหวัดอุบลราชธานี ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ อบรมวิชาแผนที่เข็มทิศ ที่จังหวัดขอนแก่น ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า อบรมวิชาระเบียบแถว ที่จังหวัดขอนแก่น ปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ผู้นำการบันเทิงกองลูกเสือ ที่จังหวัดร้อยเอ็ด ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม อบรมลูกเสือช่อสะอาด ที่จังหวัดนครราชสีมา ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า อบรมผู้กำกับลูกเสือต้านภัยยาเสพติด ที่จังหวัดนครพนม หนึ่งจุดสอง เข้าร่วมประชุม อบรม สัมมนา เพื่อพัฒนากิจการลูกเสือปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม คณะกรรมการถอดบทเรียนปรับปรุงเกณฑ์การคัดเลือกโรงเรียนดีวิถีลูกเสือ ที่จังหวัดกรุงเทพมหานคร ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เข้าร่วมอบรมโครงการลูกเสือต้านภัยยาเสพติด ที่จังหวัดนครพนม หนึ่งจุดสาม การเข้าร่วมเป็นคณะทำงานหรือกรรมการในการจัดกิจกรรมลูกเสือ ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า เป็นคณะกรรมการจัดขบวนสวนสนามแห่งชาติ ที่สนามศุภชลาศัย เป็นคณะกรรมการงานชุมนุมลูกเสือครั้งที่ สิบเก้า ค่ายวชิราวุธ จังหวัดชลบุรี ปี สองพันห้าร้อยหกสิบ คณะกรรมการตัดสินการจัดค่ายพักแรม สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาร้อยเอ็ดเขตหนึ่ง ปี สองพันห้าร้อยหกสิบ เป็นคณะกรรมการประกวดระเบียบแถว สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาร้อยเอ็ดเขตหนึ่ง ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ คณะกรรมการจัดงานวันมหาธีรราชเจ้า สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาร้อยเอ็ดเขตหนึ่ง ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง คณะกรรมการตัดสินงานศิลปะหัตถกรรมครั้งที่ หกสิบเก้า ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง คณะกรรมการงานชุมนุมลูกเสือสำรองแห่งชาติครั้งที่หนึ่ง จังหวัดร้อยเอ็ด และทุกปีการศึกษาเป็นคณะกรรมการจัดกิจกรรมเดินทางไกลลูกเสือ หนึ่งจุดสี่ เข้าร่วมเป็นคณะวิทยากรผู้ให้การฝึกอบรมหลักสูตรผู้กำกับลูกเสือในระดับต่างๆ ทั้งหน่วยงานต้นสังกัดหรือหน่วยงานอื่นเป็นผู้จัดการฝึกอบรม ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า เป็นวิทยากรผู้ช่วยผู้ให้การฝึกอบรม พรเพชรแคม จังหวัดยโสธร ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด วิทยากรลูกเสือต้านภัยยาเสพติด สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาร้อยเอ็ดเขต หนึ่ง เขตร้อยเอ็ด ปี สองพันห้าร้อยหกสิบ เป็นวิทยากร บี ที ซี วิสามัญ ค่ายประเสริฐสงคราม จังหวัดร้อยเอ็ด ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เป็นวิทยากรฝึกอบรมผู้บังคับบัญชาลูกเสือจิตอาสาพระราชทานในสถานศึกษา จังหวัดร้อยเอ็ด ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เป็นวิทยากรฝึกอบรมทบทวนวิชาผู้กำกับลูกเสือ กองลูกเสือโรงเรียนชุมชนบ้านเมืองหงส์ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เป็นวิทยากรฝึกอบรมลูกเสือจิตอาสาพระราชทานในสถานศึกษา สอง กำหนดนโยบาย แผนพัฒนา และระบบการบริหารกิจการลูกเสือ สองจุดหนึ่ง ความสามารถและการคิดริเริ่มสร้างสรรค์ มีข้อมูลสารสนเทศ เพื่อนำมาใช้ในการวางแผนพัฒนากิจการลูกเสือของโรงเรียน มีการจัดระบบงานธุรการลูกเสืออย่างเป็นระบบไว้ในห้องลูกเสือ มีวิสัยทัศน์ พันธกิจ ยุทธศาสตร์ และนโยบายในการพัฒนากิจการลูกเสือของโรงเรียนไว้ชัดเจน มีความคิดริเริ่มและนำเทคนิควิธีการใหม่ๆ มาใช้ในการพัฒนากิจการลูกเสือ ส่งเสริมสนับสนุนให้ครู บุคลากรของโรงเรียน และชุมชนให้ความร่วมมือในการพัฒนากิจการลูกเสือ สองจุดสอง โครงสร้างและการมอบหมายงาน มีโครงสร้างการบริหารกิจการลูกเสือตามข้อบังคับคณะลูกเสือแห่งชาติ มีการมอบหมายผู้รับผิดชอบกิจกรรมลูกเสือโรงเรียนเป็นลายลักษณ์อักษร มีกองลูกเสือตามข้อบังคับคณะลูกเสือแห่งชาติ มีการแต่งตั้งผู้บังคับบัญชาลูกเสือถูกต้องตามข้อบังคับคณะลูกเสือแห่งชาติ สองจุดสาม การบริหารงานกองลูกเสือโรงเรียน มีการบริหารจัดการตามแผนการบริหารงานกองลูกเสือของโรงเรียน มีการจัดกิจกรรมตามแผนงานโครงการ กิจกรรมที่เกี่ยวข้องกับการจัดกิจกรรมลูกเสืออย่างหลากหลาย มีการพัฒนาอาคารสถานที่แหล่งเรียนรู้ วัสดุอุปกรณ์ เครื่องมือสื่อและเทคโนโลยี สำหรับจัดกิจกรรมลูกเสือได้อย่างเหมาะสม มีคู่มือและเอกสารต่างๆ เกี่ยวกับกิจการลูกเสือตามข้อบังคับคณะลูกเสือแห่งชาติถูกต้องครบถ้วน สาม ส่งเสริมสนับสนุน นิเทศติดตามและประเมินผลการจัดกิจกรรมลูกเสืออย่างต่อเนื่อง สามจุดหนึ่ง บทบาทและความรอบรู้ ปฏิบัติหน้าที่ในฐานะผู้อำนวยการลูกเสือโรงเรียน และเข้าร่วมกิจกรรมสำคัญของลูกเสือทั้งในและนอกโรงเรียนอย่างต่อเนื่อง มีการจัดมวลกิจกรรมลูกเสือและมีส่วนร่วมในการจัดกิจกรรมลูกเสือ มีการนิเทศติดตามประเมินผลการจัดกิจกรรมลูกเสือทุกสัปดาห์โดยใช้เครื่องมือการนิเทศ มีการประชาสัมพันธ์เผยแพร่กิจการลูกเสือโรงเรียนทางไลน์ เฟซบุ๊ก ยูทูบ ประชุมอื่นๆ สามจุดสอง การพัฒนาศักยภาพลูกเสือและบุคลากรทางการลูกเสือ ผู้บังคับบัญชาลูกเสือได้เข้ารับการฝึกอบรมหลักสูตรวิชาผู้กำกับลูกเสือในระดับต่างๆ เพื่อให้มีวุฒิและเพิ่มพูนทักษะลูกเสือทุกคน เสริมสร้างขวัญกำลังใจให้แก่บุคลากรทางการลูกเสือ เช่น ยกย่องเชิดชูเกียรติให้รางวัล ให้ความดีความชอบ เป็นต้น จัดให้มีการฝึกอบรมหลักสูตรพิเศษ และจัดฝึกอบรมทบทวนผู้กำกับลูกเสือ ผู้กำกับลูกเสือจิตอาสาพระราชทานในสถานศึกษา ทักษะการตีกลอง นายหมู่ลูกเสือ ลูกเสือต้านภัยยาเสพติด ลูกเสือคุณธรรม ลูกเสือประชาธิปไตย ลูกเสือสำรองช่อสะอาด กำกับติดตาม สรุปรายงานผลการปฏิบัติงานเกี่ยวกับกิจกรรมลูกเสืออย่างสม่ำเสมอ สี่ การสร้างความสัมพันธ์กับชุมชน สี่จุดหนึ่ง การให้บริการชุมชน วางแผน สนับสนุนงบประมาณหรือบุคลากร ประเมินผล สรุปรายงาน และเผยแพร่ผลการจัดกิจกรรมให้บริการชุมชน อนุรักษ์ธรรมชาติพัฒนาสิ่งแวดล้อม และให้บริการบุพการี บุคคลทุพพลภาพหรือผู้สูงอายุที่ขาดการดูแล สี่จุดสอง การระดมทรัพยากร วางแผนการจัดกิจกรรม การนำทรัพยากรมาพัฒนากิจการลูกเสือของโรงเรียน ขอรับการสนับสนุนงบประมาณ บุคลากรในการจัดกิจกรรม การระดมทรัพยากรมาพัฒนากิจการลูกเสือของโรงเรียน เช่น งานผ้าป่าโรงเรียน การบริจาคเงินสนับสนุนทุกปี โดยมีการประเมินผล สรุปรายงาน และเผยแพร่ผลการระดมทรัพยากรมาพัฒนากิจการลูกเสือของโรงเรียนอย่างต่อเนื่อง องค์ประกอบที่สอง ด้านผู้กำกับลูกเสือ หนึ่ง การพัฒนาตนเองทางด้านลูกเสือ ผู้กำกับลูกเสือผ่านการฝึกอบรมขั้นความรู้ชั้นสูง หรือได้รับเครื่องหมายวุฒิแบบจำนวน ห้า คน ขั้นความรู้เบื้องต้นจำนวน ห้า คน ขั้นความรู้ทั่วไปครบทุกคน ผู้กำกับลูกเสือมีการฝึกอบรม เพื่อเพิ่มทักษะหรือคุณวุฒิอื่นทางลูกเสือทุกปี โรงเรียนสนับสนุนงบประมาณในการฝึกอบรมทุกคน เข้าร่วมประชุมสัมมนา เป็นวิทยากร หรือเข้าร่วมกิจกรรมทางลูกเสือระดับต่างๆ สอง การวางแผนและการจัดกิจกรรมลูกเสือในโรงเรียน มีแผนการจัดกิจกรรมตามหลักสูตรลูกเสือตลอดปีการศึกษาครบทุกรายวิชา ดำเนินการจัดกิจกรรมตามแผน มีการใช้สื่อการสอนและมีการวัดผลประเมินผลอย่างเป็นระบบ นำเทคโนโลยีมาใช้ในการจัดกิจกรรม สาม การบริหารงานในกองลูกเสือ มีเอกสารประจำกองลูกเสือของโรงเรียนตรงตามประเภทของลูกเสือ ตามข้อบังคับคณะลูกเสือแห่งชาติครบถ้วน พร้อมทั้งจัดเก็บอย่างเป็นระบบและเป็นปัจจุบัน สี่ การบริหารจัดการแหล่งเรียนรู้ภายในและภายนอกโรงเรียน มีแหล่งเรียนรู้ภายในและภายนอกโรงเรียน มีห้องลูกเสือ มีการใช้สื่อวัสดุอุปกรณ์และเครื่องมือ พร้อมจัดกิจกรรมและฝึกอบรมลูกเสือ โดยจัดเก็บอย่างเป็นระบบ องค์ประกอบที่ สาม ด้านลูกเสือ หนึ่ง ได้รับการพัฒนาตามหลักสูตรและวิชาพิเศษลูกเสืออย่างต่อเนื่อง เข้ารับการฝึกอบรมต่อเนื่องและก้าวหน้าตามหลักสูตรลูกเสือ เข้ารับการอบรมวิชาพิเศษลูกเสือตามความสนใจ มีการดำเนินการสอบวิชาลูกเสือตามหลักสูตร มีการดำเนินการสอบวิชาพิเศษลูกเสือตามหลักสูตร สอง ได้รับการพัฒนาและเพิ่มทักษะทางลูกเสืออย่างหลากหลาย ได้รับการพัฒนาและเพิ่มทักษะตามหลักสูตรพิเศษ เช่น การฝึกอบรมนายหมู่ ลูกเสือคุณธรรม ลูกเสือต้านภัยยาเสพติด ลูกเสือประชาธิปไตย ลูกเสือช่อสะอาด ลูกเสือจิตอาสาพระราชทานในสถานศึกษา มีการจัดทำโครงการเพื่อจัดกิจกรรม มีแกนนำลูกเสือเพื่อจัดกิจกรรม มีการสรุปผลและรายงานโครงการ สาม การปฏิบัติตามคำปฏิญาณและกฎของลูกเสือ ลูกเสือเข้าร่วมโครงการหรือกิจกรรมที่สนับสนุนการปฏิบัติตามคำปฏิญาณ เช่น กิจกรรมวันทำบุญตักบาตรเปิดเทอม กิจกรรมประชุมสภานักเรียน แข่งทักษะวิชาการ แข่งกีฬาเครือข่าย พิธีถวายราชสดุดี การทำ เอ็ม โอ ยู ห้า ด้าน กิจกรรมทบทวนคำปฏิญาณและสวนสนามเครือข่าย กิจกรรมเข้าเขตบริเวณ สี่ ลูกเสือมีจิตอาสาและจิตสาธารณะ ให้บริการเพื่อเป็นการพัฒนาลูกเสืออื่น ทั้งในสถานศึกษาและนอกโรงเรียน ให้การช่วยเหลือบุพการี ผู้สูงอายุ บุคคลทุพพลภาพ บริการชุมชน เข้าร่วมกิจกรรม อนุรักษ์ธรรมชาติ และพัฒนาสิ่งแวดล้อมในโรงเรียนและชุมชน เข้าร่วมกิจกรรมรณรงค์ที่เกี่ยวข้องกับการเทิดทูนสถาบันชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ วัฒนธรรม และความมั่นคงของประเทศชาติ ห้า มีระเบียบวินัยและตระหนักในคุณค่าการเป็นลูกเสือ แต่งเครื่องแบบลูกเสือถูกต้องตามกฎกระทรวงว่าด้วยเครื่องแบบลูกเสือ มีส่วนร่วมและวางแผนกิจกรรมลูกเสือทั้งในและนอกโรงเรียน เช่น การประชุมนายหมู่ เข้าร่วมกิจกรรมลูกเสือด้วยความสมัครใจ เป็นแบบอย่างที่ดี ได้รับคำยกย่องชมเชย องค์ประกอบที่ สี่ ด้านการจัดมวลกิจกรรมลูกเสือ หนึ่ง กิจกรรมตามข้อบังคับคณะลูกเสือแห่งชาติ ว่าด้วยการปกครองหลักสูตรและวิชาพิเศษลูกเสือ มีแผนการฝึกอบรมตามหลักสูตรและวิชาพิเศษลูกเสือที่ต่อเนื่องและก้าวหน้า จัดฝึกอบรมตามแผนการฝึกอบรม จัดการเรียนการสอน ห้า ขั้นตอน มีการปฏิบัติกิจกรรม พิธีการต่างๆของลูกเสือ เช่น พิธีทบทวนคำปฏิญาณและสวนสนาม พิธีถวายราชสดุดี มีการจัดกิจกรรมเดินทางไกลและแรมคืน และฝึกทักษะลูกเสือ ประกอบด้วยการจัดค่ายพักแรม งานบุกเบิก การสังเกตและจดจำ การใช้เข็มทิศและแผนที่ศึกษาธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม การสะกดรอยโดยสอดรับกับแผนการฝึกอบรมที่กำหนด สอง กิจกรรมเทิดทูนสถาบันชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ ส่งเสริมจารีตประเพณี วัฒนธรรม ความสามัคคีและความมั่นคงของชาติ มีการจัดกิจกรรมเพื่อเทิดทูนสถาบันชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ เช่น พิธีถวายราชสดุดีวันสถาปนาคณะลูกเสือแห่งชาติ เดินสวนสนาม มีการจัดกิจกรรมส่งเสริมจารีตประเพณี วัฒนธรรม เช่น ทำบุญเปิดภาคเรียนใหม่ วันแม่แห่งชาติ มีการจัดกิจกรรมส่งเสริมความสามัคคี เช่น กีฬาภายใน กีฬาเครือข่าย กีฬาอำเภอ มีการจัดกิจกรรมส่งเสริมความมั่นคงของประเทศชาติ เช่น การอบรมนายหมู่ นำระบบหมู่มาบูรณาการในกิจกรรมสภานักเรียน เช่น แบ่งเขตบริเวณ เข้าแถวหน้าเสาธง รับประทานอาหาร แปรงฟัน โฮมรูม ก่อนกลับบ้าน เป็นหมู่ทุกกิจกรรม สาม กิจกรรมตามหลักสูตรพิเศษ มีกิจกรรมหลักสูตรพิเศษอย่างหลากหลายหลักสูตร ได้แก่ โครงการลูกเสือสำรองช่อสะอาด โครงการอบรมนายหมู่ลูกเสือ โครงการอบรมลูกเสือใต้ภัยยาเสพติด โครงการอบรมลูกเสือคุณธรรม โครงการอบรมลูกเสือประชาธิปไตย โครงการลูกเสือเลี้ยงไก่พันไข่ โครงการลูกเสือกับการรักสิ่งแวดล้อมโดยธนาคารขยะ วิชาดนตรีพื้นบ้านหงส์ทองกองยาว วงเมืองหงส์โปงลาง สี่ การบำเพ็ญตนเพื่อสาธารณประโยชน์ มีการจัดโครงการลูกเสือจิตอาสาพระราชทานในสถานศึกษา ออกพัฒนาชุมชน อนุสาวรีย์จ่าแซมวัดตลาดสด มีการจัดกิจกรรมการเดินรณรงค์ลดอุบัติเหตุ เชิญชวนออกมาเลือกตั้ง รณรงค์ป้องกันยาเสพติด มีการจัดโครงการดูแลกันวันสุดท้าย องค์ประกอบที่ ห้า ด้านผลงานดีเด่น ลูกเสือ ผู้บังคับบัญชาลูกเสือ และโรงเรียนมีผลงานดีเด่นเชิงประจักษ์ เป็นที่ยอมรับของหน่วยงาน ชุมชน และสังคม ดังนี้ หนึ่ง การพัฒนาและส่งเสริมลูกเสือให้ได้รับรางวัล ยกย่องเชิดชูเกียรติ ลูกเสือได้รับรางวัลหรือมีผลงานที่ได้รับการยอมรับระดับชาติ ดังนี้ ทักษะการโยนบอลระดับเหรียญทองชนะเลิศ อันดับที่หนึ่ง สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาร้อยเอ็ดเขตหนึ่งปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ทักษะการโยนบอลระดับเหรียญทองชนะเลิศอันดับที่หนึ่ง สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาร้อยเอ็ดเขตหนึ่งปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นักเรียนได้รับเข็มบำเพ็ญประโยชน์ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า คือ เด็กชายจกิน อินอ้อย และเด็กชายวงศธร ยอดสวรรค์ นักเรียนเข้าร่วมงานชุมนุมลูกเสือจิตอาสาพระราชทานครั้งที่สอง สอง การพัฒนาส่งเสริมผู้บังคับบัญชาลูกเสือ ให้ได้รับรางวัลยกย่อง เชิดชูเกียรติ ผู้บังคับบัญชาลูกเสือให้ได้รับรางวัลระดับชาติ ดังนี้ ผู้บังคับบัญชาลูกเสือดีเด่นประเภทผู้สอน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ผู้บังคับบัญชาลูกเสือดีเด่นประเภทผู้บริหาร ปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ผู้มีผลงานดีเด่นต่อการพัฒนากิจกรรมลูกเสือ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ครูผู้ฝึกสอนโยนบอลเหรียญทองระดับชาติปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครูรับเข็มลูกเสือจิตอาสาพระราชทาน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สาม การพัฒนาส่งเสริมโรงเรียนให้ได้รับรางวัลยกย่องเชิดชูเกียรติ โรงเรียนได้รับรางวัลหรือผลงานที่ได้รับการยอมรับระดับกระทรวงศึกษาธิการดังนี้ โรงเรียนดีวิถีลูกเสือ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โรงเรียนวิถีลูกเสือประเภทที่ปรึกษา ปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบหก โรงเรียนทดลองใช้ลูกเสือสี่ประเภทให้มีความทันสมัย ได้รับการนิเทศติดตามประเมินผลจากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาร้อยเอ็ดเขตหนึ่งที่ผ่านมา จำนวนสองครั้ง เพื่อสะท้อนผล พัฒนาหลักสูตรให้ทันสมัยและทันประกาศใช้ในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ต่อไป ขอขอบคุณและสวัสดีค่ะ